มาเบิงว่าวปักเป้าคว้าครับพี่น้อง แลนใส่ลมฝน นี่เป็นว่าวของครูยอดนะครับ รอส่งลูกค้า ปักเป้าคว้า ไพ่ตอนเอาขึ้นบ่ท่านค่าขีดเส้นอยู่เมื่อกี้นะครับ มันจะมาฝนมันจะมาแล้วเดี๋ยวครับครู ผมว่ามาเนี่ย เนี่ยพื้นที่น้อยๆครับซ้ำนี่เหรอพื้นที่พนเอาขึ้น โอ้ กองเชียร์ <laughs>
นี่เรื่องก้อนนี้สิครับเนี่ย
มาเนี่ยผมว่าเนี่ยเนี่ยเขียวๆเนี่ยผมว่าหนีจะหนีไม่ทันนะเดี๋ยวครู โอ้
ลองเป้าหมายยอดมาครับเป้าหมายยอดมา
<laughs> อ๋อ บังคับครับเพื่อนบังคับไปเนาะเพื่อนบังคับ ครูเอาไปเอาไปเอาไปซ้ายหน่อยครับครูได้ไหมครับ ซ้ายครับ โอ้โหนี่ครับ พร้อมเกี่ยวจุฬาใช่ไหมครับ โอ้มาซ้ายแล้วมาซ้ายแล้ว บังคับครับ โอ้ ไปขวาแล้วไปขวาแล้วคราวนี้ แน่นอนครับ โอ้อันตรายครับเนี่ยผมว่าถ้าก้อนนี้ผ่านไปนี่ผมว่าน่าน่าออกไปเยอะ
ก้อนหลังนู้นยิ่งหนักครับครู
เขียวมาเลย ดูครับบรรยากาศ
ลมลมสิบกิโลของเรากลายเป็นเมฆไปแล้ว
สวยงามครับ นี่เอาเหลือมมึงไว้ว่าวปักเป้านี่ว่าวปักเป้าคว้าต้องแบบนี้เอาเหลือม ซูมให้ดูใกล้ๆครับ เล่นง่ายคนเดียว เลื้อยสวย ลงแล้วเรียบร้อย
มาทางนี้จะได้ ไม่เปื้อน เชือกที่ใช้เป็นป่านนะครับเชือกที่ใช้เล่นเนี่ยเป็นป่าน
ปาน นี่ครับ
เป็นเรียกว่าป่านอินเดีย
นี่ครับ
มันถึงจะกระตุกว่าวถึง
ใช้ปานนะครับ ถ้าเป็นเชือกไนล่อนไม่ได้ใช่ไหมครับครู
มันกระตุกไม่ถึงครับมัน เขาเรียกว่ามันยืด
มันยืดนะครับ
ป่านอินเดีย
ของคนอื่นเขาหางเรียวแบบนี้ไหมครับครู
เอออย่างนี้ครับพี่แต่ของคนอื่นผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าตามสูตรอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้
นี่ครับว่าว
ตามในหนังสือของพระพิรมภักดีครับมันจะเป็นแบบนี้
นะครับว่าวสนาม นี่ครับสุดยอด
พี่ต้องพ่นสีนิดนึงข้างหลัง พ่นสีน้ำตาล
ทำไมพี่หางแดงหางไหมโอ้โห
<laughs> หางนี้ต้องเย็บต่างหากใช่ไหมครับครูครับ
ต้องเย็บครับต้องเย็บ
หาง เป็นผ้า เรียวยาว เก็บเรียบร้อย
ก่อนนู้นไม่น่ารอด
โอ้โห <laughs> เอาพี่น้อง ปักเป้า ใครบ่เคยเห็นปานนะเบิ้งใกล้ๆนี่ปาน
เจ็ดเจ็ดเมตรครับ หางยาวเจ็ดเมตรแล้วก็โคนหางอีกสามเมตร
ปานอินเดีย อ่ะอันนี้ไม่ได้ทำเองใช่ไหมครับครู
อันนี้ไม่ได้ทำเองครับซื้อเอา
โอ้เป็นเสื้อ
ใช่
ปานอินเดีย พันห้า
ตัวปักเป้ามันจะ ตรงนี้เขาจะเรียกแขวนโคลแขวนแขวนอกนะครับมันจะไม่ได้ผูกติดกัน เพื่อทำให้ตัวว่าวเนี่ยมันมีความนุ่มนะครับ ถ้าเพราะว่าไม้ปีกมันแข็ง
นุ่มจริงขึ้นไปเมื่อกี้แบบ
นุ่มนะขยับไหม
จากที่เราจับดูข้างล่างครับตอนที่เป็นโครงผมทำไมมันแข็งจังเลย
ใช่ไหมเวลาขึ้นมา
พอขึ้นไปบนฟ้าแบบ
มันกระพือได้ขยับได้
กระพือได้ด้วย
มันจะนุ่ม นี่ก็คือเป็น
บินสวยเลย
เขาเรียกอะไรความฉลาดของคนโบราณ
ครับ
นะครับ เราคนรุ่นใหม่ก็ต้องศึกษาไว้ <laughs> ว่า ทำยังไง คนโบราณฉลาดมากครับ เก่งมาก โอ้โห
<laughs>
เห่ามาจริงๆเลยครับเลิก
อ่ะ ปิดคลิปหน่อย น้องเย็น อ่ะ ขอขอ ขอขอเร็วขอขอ ขอ ขออ่าขอยืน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  เอาขออย่างเดียวเลย อ่า เอา หมอบหมอบ หมอบ ไปแล้ว